กราบสวีดัสสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Tokyo Ghoul นะฮะวันนี้เราก็จะพาเพื่อนๆนะครับผมมาแนะนำระบบหลายๆอย่างนะครับผมเกี่ยวกับในเกมนี้ว่าเราจะหาเพชรได้จากไหนบ้างละกันนะครับผมเวลาในการอัดคลิปเนี่ยคือ สิบสี่ พฤษภาคมนะครับผมถ้ามีนอกเหนือจากนี้นะครับแล้วก็ผ่านพ้นไปนะฮะก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้ละกันนะครับผมถ้าการพูดผมแปลกๆไปต้องขอโทษด้วยเพราะว่าตอนนี้เป็นร้อนในอีกแล้วโอ้โหเป็นบ่อยจริงๆเลยนะฮะโอเคเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยละกันนะครับผมเริ่มจากอย่างแรกเลยละกันนะครับเข้ากิจกรรมฟาดฟันนะครับผมตรงนี้นะครับมุมขวานะครับกดเข้าไปเลยซึ่งการเล่นตรงนี้นะฮะถ้าเราชนะครั้งแรกเนี่ยจะได้รับเพชรนะครับผมก็แนะนำนะครับผมมาลงตรงนี้ด้วยนะครับผมเพื่อได้รับเพชรฟรีแล้วก็จะมีของจิปาถะที่แจกเยอะมากๆนะครับรวมถึงตั๋วกิจกรรมตรงนี้ก็สามารถไปแลกของรางวัลอื่นๆได้อีกต่างหากนะฮะผมบอกเลยว่ามีแต่คุ้มกับคุ้มแน่นอนในการลงตรงนี้อย่างที่สองนะครับผมก็จะเป็นในการที่เล่นบิงโกละกันนะครับผมซึ่งการเล่นบิงโกตรงนี้นะฮะเราก็จะมีโอกาสได้รับเพชรด้วยนั่นเองนะฮะนี่ครับและรวมถึงถ้าเราเหมาหมดกระดานได้แล้วเนี่ยก็จะได้รับเพชรตรงนี้ไปอีกต่างหากนะครับก็แนะนำให้ผมอย่าลืมนะครับมาส่งตัวละครออกไปผจญภัยและก็โฟกัสในแต้มของบิงโกด้วยนะครับผมเพื่อจะได้รับของทุกๆอย่างหมดนั่นเองนะฮะถ้าพูดตามตรงไอ้ฟังก์ชันแบบนี้มันมีทุกเกมนะครับผมแต่บิงโกแบบนี้มันมีน้อยเกมมากๆที่จะทำนะอย่างต่อไปเลยก็จะเป็นโหมดฝึกฝนนะครับผมนี่เลยนะครับจะได้รับจำนวนมากมายในเรื่องของเพชรนั่นเองนะฮะก็บอกให้เลยว่าตรงนี้เป็นสิ่งที่ very good มากๆนะครับผมแม้มันจะได้เพชรไม่ค่อยเยอะมากนะครับแต่ก็เป็นอีกหนึ่งส่วนนะฮะที่จะได้รับเพชรนะครับเพียงแค่เพื่อนๆเล่นด่านผ่านนะฮะก็ได้รับเพชรไปแล้วจ้าอันนี้ก็อย่าลืมมาลงกันเนาะอย่างต่อไปนะผมก็จะเป็นในเรื่องของเนื้อเรื่องหลักนั่นเองนะฮะซึ่งเนื้อเรื่องตรงนี้นะครับผมผมบอกเลยว่าเป็นสิ่งที่ได้เพชรง่ายมากๆนะฮะเพียงแค่เรากดข้ามเนื้อเรื่องก็ได้เพชรห้าสิบเพชรแล้วข้ามเนื้อเรื่องก็ได้ยี่สิบเพชรแล้วนะครับตรงนี้นะฮะก็อย่าลืมนะครับผมมาเล่นกันได้นะครับผมเห็นปะแค่เราผ่านอะไรต่างๆเนี่ยได้รับเพชรฟรีๆแล้วนะครับผมผมบอกเลยว่า very good มากเลยสำหรับสายเนื้อเรื่องนะครับผมใครอยากอ่านก็มาอ่านกันได้อย่างต่อไปนะผมก็จะเป็นสิ่งที่ผมรู้สึกว่าปั๊มเพชรมากๆเลยคือ Arena ครับผมซึ่ง Arena เนี่ยเป็นสิ่งที่ดีมากๆอย่างที่บอกไปเลยนะครับใครทำพลังสูงๆได้นะฮะผมแนะนำเลยนะฮะว่าควรมาตี Arena ก่อนครับเพราะ Arena เนี่ยได้เพชรหลายพันเพชรมากๆนะครับผมตั้งแต่เริ่มต้นยันจุดสุดท้ายคืออันดับหนึ่งนะผมบอกเลยว่าแจกเพชรคือหนักมากๆนะครับก็อย่าลืมมาลงกันเนาะและก็อย่าลืมนะฮะถ้าใครมีเพชรแล้วก็มีตั๋วนะครับสามารถซื้อไปเลยครับมันคุ้มค่ากว่าแน่นอนนะครับผมเพราะว่ามีจำนวนจำกัดด้วยนะฮะในการตีและอย่างต่อไปเลยคือตีบอสกิลนะครับผม ซึ่งการตีบอสกิลตรงนี้นะครับผมมันก็จะได้รับในเรื่องของเพชรด้วยนั่นเองนะฮะถ้าเราทำคะแนนสะสมถึงนะครับผมเห็นไหมมันก็จะมีเพชรแจกให้กับเราปะปายนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมมาช่วยเข้ากิลแล้วก็มาตีกิลก็จะเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะครับผมที่จะแจกเพชรให้กับเราอย่างต่อไปผมจะเข้าไปสู่ในระบบตัวละครแล้วนะผมก็จะเป็นการอัปเกรดตัวละครทั่วไปนะครับผมซึ่งการอัปเกรดตัวละครเนี่ยมันจะได้รับเกี่ยวกับแต้มตรงนี้ด้วยครับผมซึ่งแต้มตรงนี้เนี่ยเราสามารถมากดรับเพชรได้แล้วก็กดรับตั๋วสุ่มได้นั่นเองนะฮะซึ่งตรงนี้จะได้เฉพาะตัวละคร เอส เอส อาร์ แท้เท่านั้นนะฮะถ้าเป็นตัวละคร เอส อาร์ นะครับผมระบบตรงนี้จะไม่มีนะฮะอย่างเช่นตรงนี้เห็นปะมันจะไม่ขึ้นนะครับผมเห็นไหมแต่ถ้าเป็น เอส เอส อาร์ เนี่ยมันจะขึ้นให้กับเรานะครับซึ่งการทำฟังก์ชันตรงนี้ก็ง่ายมากๆเลยนะครับผมก็อย่างที่บอกไปเลยคือการอัพ status พื้นฐานของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นพวกเลเวลอัปเกรดดาวขอบเขตเซลล์ อาร์ ซี หรือว่าพันธะนะครับผมนับหมดเลยนะฮะก็อย่าลืมมาอัปเกรดแล้วก็ได้รับเพชรไปฟรีๆเนาะต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของสงครามลูกโซ่นั่นเองนะครับซึ่งสงครามลูกโซ่เนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นสิ่งที่แม่งแจกของจิปาถะโคตรเยอะเลยนะครับนอกเหนือจากเพชรนะฮะผมบอกเลยว่าจำเป็นที่ต้องลงตรงนี้มากๆเลยนะฮะเพราะมันเป็นสิ่งที่คุ้มค่าจริงๆนะครับผมก็อย่าลืมมาลงกันได้นะครับลงแบบลงให้สุดๆไปเลยอ่ะลงจนกว่าเราจะไม่ไหวอ่ะเพื่อนๆนะฮะเออลงไปเลยนะครับผมอย่างต่อไปนะครับผมให้เรากดเข้ามาที่วิจัยนะครับผมแล้วก็กดคำว่าแยก อาร์ ซี นะครับผมก็คือการที่เรานะครับผมในทุกๆครั้งที่เราแยกรูนนะฮะมันจะมีโอกาส drop เพชรให้กับเรานั่นเองนะครับผมเห็นไหม ซึ่งมันมีโอกาสครับผมแต่โอกาสมีมามีมากไหมก็มีมากอยู่นั่นเองนะครับซึ่งเห็นปะได้เพชรละอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยละกันนะครับเผื่อบางคนไม่รู้นะผมดอง rune ไว้เยอะแยะนะครับผมไม่รู้จะไปทำอะไรก็สามารถมาแยกได้เพราะว่ามันได้ทั้งเงินแล้วก็มีโอกาสได้เพชรด้วยนั่นเองนะครับผมสับตรงนี้เนาะโอเคอย่างต่อไปก็จะเป็นเรื่องของผลงานเองนะครับผมซึ่งผลงานตรงนี้นะครับผมก็คล้ายๆอารมณ์เกี่ยวกับในการที่ทำภารกิจนั่นแหละนะครับผมก็อย่าลืมนะฮะมาอ่านภารกิจแล้วก็ทำกันได้แล้วกันนะครับเพราะว่าสิ่งตรงนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าแม่งแจกเพชรเยอะมากมันอาจจะไม่ได้แจกแบบเวอร์วังนะครับผมแต่โดยรวมเนี่ยมันแจกเยอะครับรวมถึงในเรื่องตั๋วสุ่มเนี่ยมันก็แจกหนักมากๆเลยนั่นเองนะฮะอย่างต่อไปนะครับผมให้เรากดเข้ามาตรงนี้เลยนะครับผมเพื่อเรานะฮะจะไปทำกาแฟกันนั่นเองนะฮะโอเคซึ่งถ้าได้ยินเสียงฝนนะครับผมผมต้องกราบขอโทษด้วยละกันนะฮะเพราะว่าเมื่อกี้ก็ฝนมันตกหนักมากเลยนะฮะโอเคครับให้เรากดทำกาแฟนะครับผมซึ่งทุกๆครั้งที่เราทำกาแฟนะครับสูตรใหม่ได้เมื่อไหร่นะฮะเราจะมีโอกาสได้รับเพชรด้วยนั่นเองนะครับผมนี่เราสามารถกดเข้ามาดูกันก่อนได้นะครับซึ่งก็จะมีของจิปาถะแจกเยอะแยะมากมายนะครับนอกเหนือจากเพชรนะครับแล้วก็ตั๋วสุ่มเนาะก็จะมีของดีมากๆเลยตรงนี้ก็อย่าลืมมาผลิตสูตรใหม่ๆกันของเรื่องกาแฟนะซึ่งกาแฟเนี่ยสามารถหาวัตถุดิบได้จากในเรื่องของกิจกรรมแล้วก็ด่านทั่วไปนะครับอย่างต่อไปนะผมก็จะวนเวียนมาทุกรอบก็คือการที่เรานะครับผมมาส่องตัวละครตัวใหม่นั่นเองนะฮะซึ่งการทดลองเล่นตัวละครตัวใหม่นะครับผมเราจะได้รับเพชรฟรีๆนะครับก็อย่าลืมนะครับมาเล่นนะฮะทุกๆครั้งที่มีตัวละครตัวใหม่นะครับผมรับไปเลยสามร้อยเพชรฟรีๆนะอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ทางเกมจะมอบให้กับเราเนาะ อย่างต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของโค้ดนะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมไปกรอกโค้ดที่ผมจะแปะให้ในลิงก์ด้านล่างนะครับ ก็บอกเลยว่ามีทั้งหมด สิบแปด โค้ดแบบจุกๆกันไปเลยนะครับ มีทั้งตั๋วสุ่มแล้วก็มีทั้งเพชรแล้วก็มีทั้งของจิปาถะที่เพื่อนๆอยากได้มาอัปเกรดตัวละครกันแน่นอนเนาะและอย่างสุดท้ายนะครับผมก็จะเป็นในเรื่องของกิจกรรมทางเกมทั้งหมดนั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการล็อกอินนะฮะหรือว่าจะเป็นในการที่เห็นปะเพียงแค่เราดูวิดีโอนะครับผมเราก็จะมีโอกาสลุ้นรับเพชรแล้ว รวมถึงอย่างที่บอกไปเลยว่าจะมีในแค่ล็อกอินรายวันนะครับก็จะมีแจกคงแจกของนะครับก็อย่าลืมมาล็อกอินกันได้ รวมถึงก็จะเป็นในเรื่องภารกิจนะครับผมของทางเกมนะครับไม่ว่าจะเป็นภารกิจรายวันภารกิจรายสัปดาห์ รวมถึงภารกิจในเรื่องนะครับก็เป็นสิ่งที่คุ้มค่าที่ได้รับเพชรตรงนี้มากๆ ก็อย่าลืมมาทำแล้วกันนะครับผมสำหรับในเรื่องของการรับเพชรทั้งหมดของเกมนี้แล้ว อย่างที่บอกไปเลยนะครับว่าวันนี้เราอัดในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนะครับผมถ้ามีนอกเหนือจากนี้ไปต้องขอโทษด้วยละกันนะฮะและถ้าผมตกหล่นตรงไหนไปก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยละกันนะครับผมซึ่งณตอนนี้ก็มีทั้งหมด สามหมื่นเจ็ดพัน เพชรเลยนะครับนอกเหนือจากนั้นผมก็ไปซื้อของไปเยอะแล้วแหละ <laughs> โอเคครับผมก็มีประมาณนี้ละกันนะฮะและเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอวันหน้าครับคลิปวิดีโอวันนี้ก็จะมีประมาณนี้แหละบ๊ายบายจ้า